ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้ ก็จะ มาชมพามาชมนะครับสำหรับวิธีการ แยกกอให้กับ ไม้ประดับยอดนิยมที่มีชื่อว่า จันทร์โกเมนครับผม เนี่ยเขาก็แตกกอมาความสูงตัวนี้ประมาณ หนึ่งฟุตได้แล้วก็เริ่มจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ด้วยนะฮะเนี่ย ก็ตอนนี้เหมือนเขามีการแย่งอาหารกันอยู่ก็เลยอยากจะ แยกขยายเขาออกมาครับเดี๋ยวไปชมวิธีการกันเลยครับ นี่ก็เป็นกระถางหกนิ้วนะครับ เราก็จะรองก้นกระถางด้วยถ่านแล้วก็มีกาบมะพร้าวสับ มีเศษ ใบไม้ที่แห้งเศษวัชพืช อ๋อ ไม่ใช่วัชพืชครับเป็น ใบไม้แห้งเป็นใบมะม่วงนะครับไม่แห้ง รองก้นกระถางนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่ง ระบายอากาศที่ก้นกระถางนะครับ จากนั้นก็จะเตรียมดินปลูกรองที่ก้นกระถางนะครับ ครับก็มา เริ่มวิธีการแยกกอของเขาได้เลยนะครับผม ก็ถือว่ากำลังสวยเลยครับผม อยู่บริเวณร่มลำไร ประคอง ก้นกระถางแล้วก็ดันนะครับรากก็ ถือว่า กำลังแตกมาดีเลยครับ เดี๋ยวมาชมรากของเขากันครับ รากเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีมดด้วยนะฮะ ต้องมาระวัง ดินก็ ไม่ ไม่ชื้นแฉะเหมือน การรดน้ำก็ อาจจะยังไม่สม่ำเสมอทั่วถึงเท่าไหร่ฮะ แต่ว่ารากค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็แน่นนะฮะ นี่ฮะ ต้องแกะดูก่อนนะครับ นะฮะรากค่อนข้างเยอะเลย สำรวจดูแล้วก็ รากตึมเลยรากเต็มเลยฮะ ก็เป็นที่อยู่ของมดด้วยนะครับผม โอเคครับมีหน่อค่อนข้างเยอะ ประมาณนี้เลย โอ้โหครับนี่คือ รากดีมากครับผม ต้องแกะดินออกเพื่อดูว่า ตำแหน่งที่ จะสามารถ ตัดออก คือตรงไหนนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะแน่นเลยนะ โอเคครับ ได้ที่แล้วก็ ใช้คัตเตอร์ครับกรีดเลยครับ นี่ฮะ กรีดนะครับ เพื่อแยกกองเขานะฮะ อ่านี่ครับผม ได้แล้วครับผม จากนั้น แนะนำให้ใช้ปูนปูนแดงหรือปูนปูนขาวนะครับ ป้ายเพราะมีมดอยู่นะฮะเป็นที่อยู่ของมดเนี่ย สังเกตนะ ใช้น้ำปูนแดงป้ายเลย แล้วก็ ทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ก่อนที่นำ จะนำลงไปปลูกนะครับผม ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็ ใช้ น้ำปูนแดงครับป้ายเลย เป็นไม้ยอดนิยมนะสำหรับไม้เสน่ห์จันทร์นะครับผม นี่ก็เป็นจันทร์โกเมนนะครับผม โอเค อ่าแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งครับ ค่อย นำลงปลูกนะฮะ ครับช่วงที่รอก็เตรียมดินปลูกรองก้นกระถางไว้นะครับผม เนี่ย แปดนิ้ว อันนี้ก็สิบนิ้วครับผม ก็ต้องดูกระถางที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขานะครับ เนี่ย ครับเมื่อเราได้ ทาปูนแดงครับบริเวณที่เป็นส่วนของ ลำต้นหรือ ที่ ได้ตัดแยกมาแล้วนะครับก็ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีครับก็เริ่มแห้งบ้างนะ หรือจะให้ดีคือล้างรากแล้วก็ป้ายปูนแดงหรือปูนขาว แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ จะดีมากนะฮะนี่ก็ดูแล้ว น่าจะมีความปลอดภัยนะครับก็ เรื่องแมลงอะไรนะก็สังเกตดูนิดนึง แช่ด้วยน้ำปูนแดงก็จะดีมากๆหรือการล้างรากนะครับ แล้วก็นำลงปลูกครับผม นะครับ ก็สามารถที่จะตัดแต่งรากก็ได้นะครับผมแต่นี้ผมก็ ประมาณนี้เลยครับใส่แล้วก็เติมดินปลูกลงไปครับ ให้อยู่กึ่งกลางของกระถางนะครับ แล้วก็โคนต้นก็ควรจะ ต่ำกว่า ปากกระถางเล็กน้อยครับผม ที่สำคัญเลยตรงนี้ก็ต้องเรื่องของการระบายน้ำนะครับ พยายามรองก้นกระถางด้วยวัสดุปลูกเช่นถ่านหรือว่า กาบมะพร้าวสับนะจะดีมากๆครับผม แล้วก็มีการรองก้นกระถางด้วย ปุ๋ยลายช้านะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ครับเรียบร้อยครับหนึ่งกระถาง ประคองต้นให้ดีแล้วก็ กดเล็กน้อยครับผมเพื่อพยุง ลำต้น ให้ดูนั่นก็เติมดินปลูกเข้าไปอีก เรียบร้อยครับ หนึ่งต้น รอรดน้ำนะครับ อีกหนึ่งกระถางครับ พอจะตัดรากออกบ้างก็ได้ฮะแต่ผมก็ไม่ไม่ตัด ใส่ลงไปเลยครับ จันโกเมนครับผม เติมดินปลูกลงไปครับ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ครับ เน้นให้อยู่กึ่งกลางครับโคนต้นอยู่ต่ำกว่าปากกระถางเล็กน้อยครับผม ครับจากนั้นก็ รดน้ำให้ชุ่ม เก็บไว้บริเวณร่มลำไรครับผม ก็ต้องเน้นให้เขานั้น มีการระบายน้ำที่ดีนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ ให้น้ำซึมไป ทั่วทั้งกระถางนะครับผม สังเกตการ ซึมของน้ำด้วยครับช้าหรือเร็วครับ ครับผมก็ต้อง ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ